สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับช่อง Mr.Aloneman วันนี้เราจะมาเล่น Suyou กันไปรู้จัก skill สักนิดสักหน่อยกันดีกว่าไปดูกันก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะอยากมีผู้ติดตามถึง 1,000 ก่อนปีใหม่อ่ะอ๋อแล้วใครอยากสนับสนุนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยขอบคุณครับก่อนอื่นเรามาพูดถึง passive ติดตัวของ Suyou กันก่อน มันมีอยู่2แบบก็คือแบบแรกคือร่างนี้ไม่มีอะไรพิเศษ ตีเร็วนิดนึงวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงต่อมาแบบที่2คือถ้าเรากด skill ค้างไว้อะแล้วถ้ามันชาร์จเต็มมันจะเปลี่ยนเป็นร่างนี้ซึ่งร่างนี้จะเดินช้าลงแต่ได้ damage ตีปกติเพิ่มขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นได้รับความเสียหายกายภาพลดลง 20% ยิ่งแต้มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นทุก 20 แต้มจะเพิ่มขึ้น 1% ซึ่งมันตันสูงสุดที่ 40% แปลว่าตัวนี้เอาไว้สู้กับพวกสายกายภาพได้ดีต่อมามาพูดถึง skill Suyou กันแต่ละ skill จะมี2รูปแบบ มา skill 1กันก่อน นี่อย่างแรกคือกดใช้มันจะทำ damage 2ครั้งปาแล้วกระจายคือ1 damage แล้วก็จะฟันอีก1ทีต่อไป skill 1รูปแบบกดค้างจะพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ stun ประมาณนี้ต่อมาก็ skill 2ประมาณนี้พ่นไฟไปข้างหน้าซึ่งมันจะมี damage เสริมด้วย มันจะเสริม damage 15% ของเลือดที่ศัตรูเสียไปยิ่งเสียเลือดเยอะ damage ที่เสริมมาก็จะยิ่งเยอะต่อมาก็การกดค้างของ skill 2จะฟันไปข้างหน้า3ทีแบบนี้และครั้งที่3จะฟื้นฟูเลือดให้เราด้วย skill 2ก็ประมาณนี้แหละต่อไปก็ skill ที่3ง่ายๆเราเล็งไปทางไหนมันก็จะโดดไปฝั่งตรงข้ามแค่นั้นแหละไม่มีอะไรพิเศษทำ damage สั้นๆส่วนกดค้างก็เป็นการชาร์จแล้วก็ยิงธนูออกไปทำ damage แค่นี้ไม่มีอะไรพิเศษเหมือนกัน ประมาณนี้แหละ skill 3สั้นๆง่ายๆเราสามารถเลือกอัพ skill ไหนก่อนก็ได้ตั้งแต่เวล1เลยแปลว่าตัวนี้ไม่ต้องรอเวล4ถึงจะอัพ skill ได้ครบเราสามารถอัพทุก skill ได้ตั้งแต่เวล3เลยเวล3เราก็มี skill ครบแล้วแต่ว่าตัวนี้บวกได้ไวกว่าเพื่อนนิดนึงไปลุยในเกมกันเลยลุย ขอฝากอีกรอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ อยากมีผู้ติดตามถึง 1,000 ก่อนปีใหม่อ่ะแค่นี้แหละขอบคุณครับมาถึงเราเลือกอัพ skill 2ก่อนเลย รู้สึกว่า skill 2เคลียร์ creep ได้ไวสุดแล้ว เราเจอกับตัวลูกข่างถอดสมองตานี้ ไม่น่าจะยากเพราะตัวเรามันกันกายภาพด้วย น่าจะไหวกับตัวนี้ แล้ว Suyou รู้สึกไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่น่าจะตก meta เห็นเขาว่าตอนมาใหม่ๆโหดมาก ทำไมถึงโดน nerf โถเสียดายมาช้าไป ตันไปแล้วก็สับสับสับ ตัวเราชนะสายกายภาพที่ stun น้อย ตัวนี้แพ้ stun ด้วยนะระหว่างชาร์จตีอย่างเงี้ยโดน stun ขัดได้เสียดายน่าจะกัน stun ซะหน่อยโหยเพื่อนกดรวมรัวๆเลยรอแป๊บเพื่อน ขอเวล3แป๊บ โอเคนี่อัพได้ทุก skill แล้วเวล3มาแล้วมาแล้วชาร์จเปี้ยง สับ stun แล้วก็ฟับฟับฟับเรียบร้อย ไล่ตีเลย ร่างนี้เดินช้านิดหน่อย นี่แต่พอเป็นร่างนี้ก็จะเดินเร็วขึ้นเปิดได้สวยทีมเราสวยงามสวยงามจะไปตุยท้ายเกมหรือเปล่า <laughs> ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับเรา เขาตีเราไม่เข้าอยู่แล้ว เรามันกันกายภาพสุดๆเราก็ต่อระยะไกลเรื่อยๆโชเชโชเชไฟหน้าตาไว้เพื่อนนี่เนี่ยลัดช็อตไป <laughs> โชเชโชเช ช่วยอยู่ช่วยอยู่นี่แน่ได้มาสองแบบงงๆก็ damage เรามันปิดได้ไง <laughs> เราก็ต้องได้เฮ้ยไอตัวนี้อ้าวโดดไม่ข้ามกำแพง มันจะไปเอาเพื่อนเราเว้ย ต้องไล่ซะหน่อยละ ชาร์จโจะไม่ถึงตอดไป โอ้ยแล้วในป่าเราวุ่นวายจัด โอ้ทำไมมันวิ่งเร็วจังอะตัวอะไรวะไม่รู้จักชื่ออะ เรียกไม่ถูกเรียกไอตัวนั้นอะเออฮือ สวย เก็บได้อ้าวอัลฟาเล่นลมแล้วแหละ คนเดียวไม่กล้าเข้าแต่ป้องเข้าแล้วอะโชะเชะโชะเชะอ่าฮะ สวยแต่เขาได้เต่าอ่ะเสียดาย ไม่เป็นไร เอาคิวแลกเต่ากันไป คิวเราเยอะก็เงินเยอะพอกันละวะ อุ๊ยผีหลอกแต่ไม่โดนเท่าทีชึบชึบชึบ ปาลูกาดใส่สุดไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครอยู่นะเฮ้ยเออช่วยได้แค่นี้แหละ เราก็ลาก่อน ไปแล้วจ้า เอ็งจะห้าวเกินไปแล้ว แล้วเมจหายไปไหนเนี่ย ทำไมยืนนิ่งเงี้ยล่ะคุณทาจิบาน่า โอเค แต่ MM ก็ยังเอาคืนมาได้ มีคนแบกแล้วตอนนี้มีคนแบกปกติมันต้องบวกบ่อยๆไม่ใช่หรอวะเกมเนี้ย ไม่ค่อยมีจังหวะบวกเลยเราเคลียร์คลิปอย่างเดียว เพื่อนเอาให้ อะชึบ อะชึบตอด damage หยอกๆปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไป อะแปะ หยอกๆเริ่มตีตัวนี้ไม่เข้าแล้วแฮะ ชึบอะชึบ ปั่นเข้ามา อาฮ่าเพื่อนมันมา รอดไหมโอเคโอกาสเก็บงานสวย ไว้หนีก่อน โอเค MM แบกแล้วตอนนี้ ขอลาช็อตหน่อยขอสกอร์หน่อย ไม่มีสกอร์ก็แทะป้อมสิครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยแทะแต่ป้อมเรา โอเคสวยแล้วเกมชนะที่ป้อมวุ้ยอ่าฮะเคลียร์คลิปเหมือนเดิมอ้าว ตรงกลาง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่นะ โอ้ยไคโลนี่เนี่ย last shot <laughs> มาช่วยแล้วตันโอ้ยเข้าไม่ได้โอ้โหแพ้ทางตัวนี้สุดๆ carry ตัวนี้ถ้ามี ulti เข้าไม่ถึงเลยมาลุยกันต่อ carry หายไปแล้ว โดนปลาเขมือบโอ้ย ยังไงยังไงเอ้ยยกสวย แต่ damage ไม่มี ชึบเอาไอตัวเข้าป้อมนี่แหละเอามันก่อน โอเคอาลูกาเก็บงาน แต่เรา last shot โอเค <laughs> damage มันสุดที่เราตลอดเลยเว้ย carry เข้าไม่ได้อะ carry อะ แม่งติดวงอันติไหนเว้ยอยู่เปล่าโอเคไม่อยู่ โธ่เอ๋ย ไม่ได้ตั้งใจร้านนะเพื่อนแต่ damage มันจบที่เราพอดี <laughs> ช่วงเวลาหลอดมาแล้วครับท่านเอ้ยอะไรแวบๆหนีออกมาได้แต่มีคนโดนแทน <laughs> โธ่ตัวแบกเราโดนยกไปซะละ ลองรออันติมันหมดถึงจะเข้าได้ โอเคยกสวยอ่ะชับชับชับ สวยงามโชะ ช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วตีตีตีไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไล่เลย ทันอยู่แล้ว ชิบหาย หนีฟัน อะชับชับชับอาจารย์ไม่มีตัวปิด damage แล้วสิ ธนุอาโชโอ้โหไม่โดนเสียดายโอเค mage ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันเถื่อนจัง เฮ้ย มันชื่ออะไรตัวนี้ต้องไปหามาเล่นหรือเปล่ามาถึงช่วงปลรอดกันแล้ว อาเชิบเคลียร์คลิปกัน เลนเดียวขึ้นยากอาฮ่ารถชน โอ้โหตามมาถึงนี่แต่โทษทีหนีได้ เอามันอลูกาศแก้แค้นให้ฉันด้วย เติมเลือดไปโอเค เลือดเต็มละ ลุยต่อได้หลอดก็จะได้ขึ้นบ้านอย่างนี้แหละ ดังนั้นเราต้องดูหลอดดีๆโอ๊ยมันจะชนอีกโอ๊ย มันยกมามันยกโอ้ย <laughs> โดนตีไข่แตกจนได้ซีซีโคตรเยอะไม่ได้กระดิกเลยโอเค เวรกรรมแท้ reset reset กลับมาเคลียร์ creep ทำเลนโอ้โห ดูมันชนยับเลยว่าตัวบ้าตัวบออะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเสียดาย แทงยกตีเลยเมื่อกี้ถ้าเราอยู่ได้สับ เสียดาย แต่มันต้องทำเลนนะดิโดนยกไปที เกมเปลี่ยนเลยครับท่านเขาได้ทั้งหลอดทั้งด้านคืนเลยทีนี้ เฮ้ยข้างล่าง ข้างล่างใจเย็น ฮ่าช่วยแล้วเอาช่วยได้แค่นี้แหละ โอเคอย่างน้อยมันก็ตุยหน่อย ช่วยได้แค่นี้นะเพื่อนเอ้ยเต็มที่แล้ว อยากเข้า carry มันว่ะ แต่มันยังไม่ใช้ ulti อ่ะตัวเราแพ้ทางจัดเลยจากเกมนำสู่เกมตามมาเคลียร์ creep ทำเลนเลยเรา เฮ้ย carry มาไงเนี่ย โอเคหนีครับท่าน อาลูกาดยาคิดสั้นเฮ้ยมันยังไม่ ulti เฮ้ย เรียบร้อย ลาก่อนแล้วจ้ะอาลูกาด อาลูกาดไม่ตั้งการ์ดเลย โอเค อย่างน้อยก็ได้คืนมาตัวแหละโอเคอยู่ตอนนี้เขาจะขึ้นบ้านเฮ้ย เงาอะไรโอ้โหตามมาถึงในบ้าน ก็เรียบร้อยไปสิเองจะหิวไปไหนเนี่ยตัวเกิดเลยโถ่เอ้ย มันวิ่งชนยันในบ้าน มันกดยกเลิกไม่ได้เหรอหรือยังไง <laughs> ทำไมต้องตามมาลึกขนาดนั้น มาลุยกันต่อ อาชิบปัง ไม่โดนเอ้ย ไอ้อารุกาศอยู่บนข้างล่าง โอ้ข้างล่างอย่างเยอะ สตันช่วยแล้วอาโชเชโชเช อารุกาศเนียนไป ยังไหวอยู่ สตันโชเชโชเชแล้วก็ยิงธนู โอเคยังรอดอยู่ อารุกาศยาวไป อย่างน้อยกระดานป้อม โอเค ทำไมตีป้อมไม่ค่อยเข้าเลยวะ เห็นยืนอยู่ตั้งนาน ป้อมเกมนี้มันเถื่อนเหรอ หรือยังไงเนี่ย ฉันมาช่วยแล้วทีม โอ้โห ไอ้นี่แก ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเปลี่ยนเกมเลย โดนยกทีนี้เกมเปลี่ยนตลอด เฮ้ย อารุกาไหล อ้าวไม่ไหล จบซะแล้ว นึกว่าจะได้ไหล จากเกมเบาๆ สบายๆ ในช่วงแรก ตึงเปรี้ยได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค เคลียร์หลอดก่อน เคลียร์หลอด โอเค หาจังหวะ หาจังหวะเข้าอยู่ ชึบ สับ แล้วก็โดนอะไรก็ไม่รู้ งงไปหมด โอเค โอเค ได้อยู่ อันติหมดแล้วไล่ โอ้โห สับไม่โดน ไม่เป็นไร เพื่อนเก็บหมดแล้ว สวยงาม สวยงามอะไร ป้อมเหลือป้อมเดียว กันเลือดอีกกระจึงหนึ่ง ดันเลยเพื่อน ขึ้นกลางเลยอย่างนี้ แวะเคลียร์คีปไม่แวะ ขึ้นยาวอย่างนี้ขึ้นยาว มีโอกาสจบเพื่อนตามมา ทุกคนรวมจบ โอเค แค่นี้ตัวเดียวแกทำอะไรไม่ได้แล้ว โจะเจ๊โจะเจ๊ ไฟเดียวเว้ย ไฟเดียวเท่านั้น ฮะ แล้วได้ MVP ได้ไงเนี่ย เราว่า MM ทำดีนะ แต่เกมนี้เขานับยังไงก็ไม่รู้ บางตาก็ MVP แบบงงๆ ก็ประมาณนี้แหละ ตานี้ โอ้โห เกือบเต็มกราฟทุกช่อง ใครดูถึงตรงนี้ ขออีกทีนึง ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปละ บาย